สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีแม็กแวลูและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยช่วง Happy Trip Happy Tour ความสุขอย่างนี้จะกลับมาอีกครั้งกับกินเที่ยว Around the World on Tour ในคอนเซปต์เที่ยวเจาะลึกกินอร่อย นอนสบาย ในสไตล์เฮียซ้งเล่งหงชวนท่านผู้ชมไปเที่ยวปักกิ่ง 5 วัน 4 คืนกราบสักการะวัดศักดิ์สิทธิ์ 3 วัดดัง ไม่ว่าจะเป็นวัดลามะ วัดที่ใหญ่ที่สุดในกรุงปักกิ่ง วัดฉางอานเป็นที่ประทับขององค์เทพเจ้ากวนอู เทพเจ้าพิทักษ์ทางทิศใต้ และวัดที่ 3 กับวัดกวางจี้ซื่อวัดเก่าแก่ที่สวยงามในศิลปะแบบทิเบตดั้งเดิม และที่พลาดไม่ได้ต้องไปเที่ยวชมสิ่งมหัศจรรย์ของโลกกับกำแพงเมืองจีน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก หลังจากนั้นครับเราก็จะไปเที่ยวกันที่สนามกีฬาลางนกที่โด่งดังไปทั่วโลก ชมความอลังการของจัตุรัสเทียนอันเหมินและก็พระราชวังต้องห้ามที่มีประวัติยาวนานหลายร้อยปีครับและที่พลาดไม่ได้กับอาหารเมนูสุดพิเศษสุกี้มองโกขนานแท้เทปันยากิต่อด้วยอาหารต้นตำรับของปักกิ่งเป็ดปักกิ่งร้านต้นตำรับที่เปิดมากว่า 140 ปี และทั้งหมดนี้ครับเป็นทริปดีๆซึ่งกินเที่ยว Around the World จะชวนท่านผู้ชมไปเที่ยวปักกิ่งกันในราคาพิเศษช่วงเทศกาลสงกรานต์เพียงทริปเดียวเท่านั้นนะครับ สนับสนุนการเดินทางโดย กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับ ช่วงนี้ครับการพูดคุยของเราครับสนับสนุนโดยภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซ้งเล่งหงเองนะครับใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับรวมไปถึงงานแต่งงานหรืองานเรียกว่าจัดเลี้ยงนอกสถานที่ก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่เบอร์ 02 311 6155 ที่สำคัญครับใครที่เป็นเป็ดปักกิ่ง lover เรามีเทศกาลเป็ดปักกิ่งราคามหัศจรรย์ครับจาก 700 บาทเหลือเพียง 480 บาทเท่านั้นเอง ทุกวัน 5 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 02 311 6155 ครับกลับมาพูดคุยกับอาจารย์ราเชนกันต่อดีกว่าครับ อาจารย์ครับเมื่อช่วงที่แล้วดูลูกศิษย์ไปเรียนขว้างมีดมีความสุขกันมากเลย ข้อสรุปหรือบทนิยามที่อาจารย์อยากจะช่วยสรุปให้ผมหน่อยว่า การขว้างมีดที่เราลูกศิษย์ต่างๆ ไปร่ำเรียนกับอาจารย์เนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเขาจะได้เนี่ยคืออะไรครับ
คือเริ่มอันแรกก็คือหนึ่งต้องมีสติ นะครับหมายถึงว่า คือสติก็คือเวลาคุณจะจับมีด
ครับ
หรือคุณจะขว้างมีดเนี่ยครับคุณจะต้องมีสติว่ามีดเราจับมีดเหมือนกันทุกครั้งไหม
ครับผม
นะครับ แล้วเวลาขว้างมีดเนี่ยคือการที่คุณจะขว้างมีดให้ติดได้ทุกครั้งเนี่ยนะครับคุณต้องมีสมาธิละ
อืม ใช่ใช่ใช่
คือถ้าคุณไม่มีสมาธิใจวอกแวกตะกี้กูจับมีดถูกไหมตะกี้มัน คือถ้าคุณคิดวอกแวกเมื่อไหร่รับประกันว่าขว้างไม่ติด
เพราะมันต้องใช้หลายส่วนในร่างกาย
ใช่ครับ
สมองสั่งงานมือต้องจับน้ำหนักต้องชั่ง
เพราะฉะนั้นคุณต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาหนึ่ง
อ่า
คุณต้องมีสมาธิแน่วแน่คุณถึงจะขว้างมีดได้ทุกครั้ง
อ่า
เห็นไหมครับนี่คือการได้ของลูกศิษย์
ครับ อืมครับผมส่วนตัวอาจารย์ล่ะอาจารย์ในฐานะที่เป็นครูสอนให้ลูกศิษย์ต่างๆเนี่ยไปขว้างมีดเนี่ยตัวอาจารย์เนี่ยเรียนขว้างมีดด้วยตัวเองมาหลายปีกว่าจะเป็นเทคนิคในการสอนตัวอาจารย์ได้อะไรจากการไปเรียนขว้างมีดครับ
คือจริงๆมันได้ความภาคภูมิใจนะครับ
อืมครับผม
คือหมายถึงว่าหนึ่งก็คือเวลา เราขว้างมีดได้เนี่ยนะครับความรู้สึกแบบ
ครับ
คือมันบอกไม่ถูกคุณต้องมาเรียนเองจริงๆเวลาขว้างมีดมันปักเนี่ยคือนี่ ผมเก่งแล้วเนี่ยนะแล้วผม
มันสะใจยังไงอาจารย์
มันภูมิใจนะครับมันภูมิใจที่เฮ้ยเราทำได้
เออ
จนป่านนี้ผมก็ยังรู้สึกภูมิใจอยู่ว่า
ทุกครั้งที่ขว้าง
ทุกครั้งที่ขว้างมีดได้
ก็ยังมีความสะใจ
ใช
เห็นบ่อกว่าอะดรีนาลีนมันหลั่งดีมากเลยเหรอ
อะไรทำนองนั้นนะครับนะ
<laughs> ครับผม
อีกอันหนึ่งก็คือนี่มันเป็นสมบัติของชาตินะครับ
ครับผม
คือมันเป็นวัฒนธรรมของเราก็ได้
อ่าถือว่าได้นะ
ก็คือว่าคือผมไม่ได้ไปเรียนจากที่อื่นครับผมเป็นคนไทยเกิดเมืองไทย
ครับ อืม
และเรียนวิชาขว้างมีดจากเมืองไทยนะครับ
อืมอืม
นี่มันของไทยเพียงแต่ว่าผมแค่ค้นพบของเก่าๆที่มีมาแต่ก่อน
ครับ อ่า
แล้วได้ข้อสรุปตามแนวของผม
อืม
ผมก็เลยเอาไปสอนในแนวของผม
ครับผม
อันนี้ก็คือมันจะเป็นสมบัติของชาติต่อไป
ที่สำคัญน่ะคนที่ชมรายการอยู่วันนี้เนี่ย คือถ้าหากว่าเขาอยากจะไปร่ำเรียนกับอาจารย์เนี่ยเขาสามารถติดต่อกับอาจารย์ได้ที่ไหนครับ
เบอร์โทรผมนะครับ 081 807 9710 หรือแบบว่าจะเข้าไปดูใน
ครับ ครับ อืม
Facebook หรือ YouTube ก่อนก็ได้
เออดูก่อนตัดสินใจ
ก็พิมพ์คำว่าบ้านไทยสรรพยุทธ์
อ่า
หรือ Thai Martial Arts House
ครับผม
ก็น่าจะหาเจอครับผม
ครับผมและที่สถานที่อย่างนี้นอกจากเรียนขว้างมีดแล้วเรามีสอนอย่างอื่นด้วยไหมครับอาจารย์
คือหลังจากสอนขว้างมีดแล้วเนี่ยบางทีบางคนอยากจะเรียนเพิ่ม
ครับ ครับ
ก็คือผมจะดูอุปนิสัยของแต่ละคน
ครับผม
ก่อนว่าจะอนุญาตให้เรียนไหม
ครับ
เราก็จะเริ่มเราจะมีสอนมวย
อ่า
นะครับมวยมีดดาบปืนก็คือหมายถึงว่าคุณจะเริ่มจะเรียนมวยได้ด้วย
ครับ อ่า
เรียนมีด
ครับ
ต่อสู้ได้ด้วยแล้วก็เรียนดาบ
อืม
แล้วก็ เรียนปืน
อ่า
นะครับซึ่งคือปกติก็คือผมสอนยิงปืนอยู่แล้วแต่
ครับ
ค่อนข้างที่จะสตริกเรื่องว่าเลือกคนที่เราจะสอน
อาจารย์ราเชนครับในฐานะที่วันนี้เชิญอาจารย์มาออก Car-ractor คนมีสไตล์นะเป็นประจำครับอยากจะให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยพูดถึงแนวคิดถึงเรื่องราวของการขว้างมีดของอาจารย์หน่อยหนึ่งครับว่าฝากไว้กับท่านผู้ชมหน่อยครับ
คือจริงๆก็คือผมอยากจะบอกว่า
ครับ
มีแล้วไม่ใช้ ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี หมายถึงว่าถ้าคุณเรียนขว้างมีดนะครับ
อืม
คุณเรียนไปแล้ว แล้วคุณไม่อยากจะใช้ นั่นเป็นการตัดสินใจของคุณเอง
ก็มีวิชาติดตัวละ
แต่คุณต้องมีวิชาก่อน
อ่า
ดีกว่าที่เวลาคุณไปเผชิญเหตุ คือคุณจะใช้แล้วคุณไม่มีอะไรจะไปใช้เขาเนี่ย
วิชาไม่มี
ไม่มีวิชา
ใช้ไม่เป็น
ครับคุณจะเอาตัวรอดได้ยังไง
เออ เออจริงๆแล้วเป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ
นะครับ ครับเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะเรียนวิชาอะไรก็ตามขว้างมีดยิงปืนการต่อสู้ป้องกันตัว คุณควรจะเรียนรู้มันก่อน
อืม
แต่คุณอาจจะบอกเฮ้ยมันโหดร้ายหรือมันน่ากลัวอะไรคุณจะไม่ใช้อันนั้นได้เรื่องของคุณแต่
อ่า ครับ
ถ้าคุณไม่รู้คุณไม่มีสิทธิ์จะใช้เลยนะครับ
ครับผม
ถ้าคุณรู้คุณเลือกได้ว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้
อืม
เพราะฉะนั้นมีแล้วไม่ใช้ ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีครับ
<laughs> ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับชมรายการในวันนี้แล้วนะครับต้อง ไปเรียนกับครูที่ชำนาญนะครับห้ามฝึกฝนเองเด็ดขาดเพราะว่ามีดเป็นของมีคมมีอันตรายนะครับต้องมีอาจารย์นะครับสำหรับวันนี้ครับ Car-ractor คนมีสไตล์ต้องขอขอบคุณอาจารย์ราเชนนะครับที่สละเวลามาพูดคุยเรื่องราวของความเป็นคนมีสไตล์ของอาจารย์นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลาพูดคุยกับอาจารย์ราเชนนักขว้างมีดนะครับเฮียซ้งเล่งหงเองเนี่ยสัมผัสได้นั่นก็คือความคิดแล้วก็แนวคิดของอาจารย์ครับอาจารย์ฝึกฝนด้วยตัวเองหลังจากนั้นก็นำเอาสิ่งที่เขาเรียนรู้เนี่ยนะครับมาสอนให้แก่เด็กๆน้องๆชนรุ่นหลังครับอาจารย์บอกว่าการขว้างมีดตามสไตล์ของเขาเป็นการคิดค้นแบบสไตล์ไทยๆนะครับซึ่งคนไทยอย่างพวกเราน่าจะเรียนรู้เอาไว้ป้องกันตัวก็ได้หรือเอาไว้เวลาคับขันก็ช่วยตัวเองได้ครับ